มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุมตัวส่งศาล สั่งปรับดาราหนุ่มบีม พลังใบ ห้าร้อย บาท ฐานขับรถไม่ปลอดภัยค่ะ จากกรณีที่บีมศรัญญูประชากฤษนักแสดงหนุ่มไลฟ์ระหว่างขับรถไปตามถนนจรัญสนิทวงศ์ขาออก ลักษณะสร้างความหวาดเสียว และอาจก่อให้เกิดอันตรายนะคะ ให้แก่ผู้ที่ใช้เส้นทางคนอื่น ก่อนที่จะถูกตำรวจแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ สำหรับความคืบหน้านะคะ วันที่สามกุมภาพันธ์หกห้า พนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาตลิ่งชันหนึ่ง นำสำนวนพร้อมด้วยดาราหนุ่มบีมศรัญญูนะคะ ส่งฟ้องต่อศาลแขวงตลิ่งชัน ในข้อหาฐานขับรถยนต์ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือว่าความเดือดร้อนของผู้อื่นค่ะ โดยนักแสดงหนุ่มนะคะที่ตกเป็นจำเลยได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ศาลพิเคราะห์แล้วพิพากษาให้ปรับบีมศรัญญูเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท แต่จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งนะคะ เหลือปรับ ห้าร้อย บาทค่ะ จากนั้นบีมศรัญญูนะคะ ได้หลบสื่อมวลชนที่มีการติดตามทำข่าวโดยใช้ประตูทางเข้าออกของศาลจากด้านหลังนะคะ และขึ้นรถยนต์เบนซ์สีดำขับออกไปจากศาลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ